ครับสวัสดีอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอความคืบหน้าของบท สอง เรื่องการเปรียบเทียบผลการออกแบบโครงข้อแข็งคอนกรีตเสริมเหล็ก ระหว่างวิธีหน่วยแรงใช้งานและวิธีกำลังตามมาตรฐานวสทนะครับ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะครับ หนึ่ง นายชัชนกหมื่นภักดี สอง นายธนากรสอนชา สาม นายเนตินัยชัยปัฏฐา และผมนายนฤภัทร พลเยี่ยม โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาชื่อ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัศนัยทาเภานะครับ หัวข้อในการนำเสนอครั้งนี้จะมี หก หัวข้อนะครับ หนึ่ง หลักการและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง สอง สมมติฐานและความเป็นไปได้ สาม โปรแกรมที่ใช้ในโครงงาน สี่ หลักการคำนวณออกแบบ ห้า ตัวแปรต้นหรือตัวแปรควบคุม หก ตัวแปรตามหรือสิ่งที่ต้องการทราบ บทที่ สอง นะครับ หลักการและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับ โครงสร้างของโครงข้อแข็งคอนกรีตเสริมเหล็ก ประกอบด้วยองค์อาคารของคานและเสายึดเข้าด้วยกัน โดยจุดต่อของคานและเสานี้สามารถรับโมเมนต์ดัดได้นะครับ หลักการของเสาและคานคอนกรีตเสริมเหล็ก คานคอนกรีตเสริมเหล็กคือ ชิ้นส่วนหนึ่งของโครงข้อแข็งที่มีลักษณะอยู่ในแนวนอน มีรูปแบบการเสริมเหล็กอยู่ในแนวนอนและมีพฤติกรรมสำหรับต้านทานโมเมนต์ดัด และแรงเฉือนจากน้ำหนักบรรทุก ที่กระทำในแนวดิ่งโดยเฉพาะ โครงสร้างเสาเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างอาคาร มีหน้าที่รับแรงอัดและแรงดัดร่วมกัน ซึ่งเป็นโครงสร้างที่สำคัญชิ้นหนึ่งขององค์อาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก เมื่อใดก็ตามที่เสาต้นใดต้นหนึ่งเกิดการวิบัติ ก็อาจจะทำให้อาคารทั้งหลังเกิดการพังลงมาได้นะครับ สมมติฐานและความเป็นไปได้นะครับ การออกแบบและการคำนวณของวิธีหน่วยแรงใช้งานและวิธีกำลัง จะใช้มาตรฐานการออกแบบของวสท ที่มีในทฤษฎีที่กำหนดไว้ ดังนั้นผู้ศึกษาจึงตั้งสมมติฐานไว้ว่า เมื่อการคำนวณและการออกแบบแล้วเสร็จ ถูกต้องทุกขั้นตอน ผู้ศึกษาเองจะสามารถบอกได้ว่าการออกแบบโดยวิธีใดเหมาะสมกับงานนั้นๆ ซึ่งจะมีความปลอดภัยและคุ้มค่าที่สุด รวมถึงจะเป็นกำไรให้ผู้ศึกษาเอง คือ การนำโปรแกรมไปใช้คำนวณในงานจริงได้ในอนาคตนะครับ โปรแกรมที่ใช้ในโครงงานครับ หลักๆเลยจะมี ห้า โปรแกรมครับ หนึ่ง Microsoft Word สอง Microsoft Excel สาม Microsoft PowerPoint สี่ MathType ห้า SuiteStructure Microsoft Word เราจะใช้ทำข้อมูลทำเนื้อหาเกี่ยวกับงานวิจัยที่ที่เราทำนะครับ สอง Microsoft Microsoft Excel เราจะใช้ ใช้พิมพ์สูตรการคำนวณ เพื่อสะดวกรวดเร็วง่ายต่อการคำนวณครับ สาม Microsoft PowerPoint PowerPoint เราจะใช้ Present ใช้นำเสนอ แต่ละอาทิตย์แล้วก็ความคืบหน้าของเรานะครับ สี่ MathType MathType จะเป็นคล้ายๆโปรแกรมเสริมครับใช้ใช้พิมพ์สูตร สูตรการคำนวณที่ยากๆใช้ป้อนลงป้อนลง Word นะครับ ห้า Suite SuiteStructure เราจะ ใช้เป็นโปรแกรม วิเคราะห์แรง วิเคราะห์แรงแล้วเราก็จะไปเปรียบเทียบกับที่เราคำนวณมือนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่าค่ามันถูกต้องก่อนที่จะตัดสินใจนำไปใช้นะครับ หลักการคำนวณ ออกแบบนะครับ การคำนวณออกแบบจะแบ่งเป็นสอง สองส่วน คือ การคำนวณมือและ การใช้โปรแกรมในการช่วยคำนวณครับ ขั้นตอนการออกแบบจะมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์โครงสร้างตามหลักการออกแบบของแต่ละงานคือ งานบ้านพักอาศัย งานโรงแรม งานหอประชุม และงานโรงงานนะครับ สอง ทำรายการคำนวณให้ถูกต้อง โดยการคำนวณมือก่อนนะครับ สาม ใช้โปรแกรม SuiteStructure ช่วยในการคำนวณเพื่อเช็คค่าความจริงเปรียบเทียบในแต่ละชิ้นส่วนของโครงสร้างนะครับ สี่ เมื่อข้อมูลและสูตรการคำนวณมีความถูกต้องแล้ว จะใช้โปรแกรม Excel ในการกรอกข้อมูลและการคำนวณทั้งหมดลงไป เพื่อช่วยในการย่นระยะเวลาในการคำนวณออกแบบนะครับ ห้า ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำร่วมด้วยตลอดนะครับ ตัวแปรต้นหรือตัวแปรควบคุมมีดังนี้ครับ หนึ่ง กำหนดหน้าตัดของเสาและคาน หรือกำหนดกำลังรับน้ำหนักสูงสุดของเสาและคานขึ้นมาก่อน ที่จะออกแบบนะครับ สอง กำนวณ เอ้ยขอโทษนะครับ กำหนด การออกแบบบ้านพักอาศัยสี่ชั้น ให้มีจำนวนช่วงคานประมาณ สามถึงสี่ ช่วงคาน สาม ออกแบบในส่วนของเสาและคานเท่านั้นนะครับ ตัวแปรตามหรือสิ่งที่ต้องการทราบนะครับ หนึ่ง สามารถนำโปรแกรมตารางที่ใช้คำนวณมาใช้ออกแบบหอพักที่มีความสูง สี่ ชั้น และสามารถออกแบบโรงแรมที่มีความสูง สิบ ชั้นได้ สอง สามารถหาขนาดและราคาวัสดุของโครงข้อแข็งคอนกรีตเสริมเหล็กได้อย่างเหมาะสม และ สาม ช่วยลดระยะเวลาในการออกแบบอาคารที่มีความสูง สี่ ชั้น ที่ช่วง สามถึงสี่ ช่วงคาน และช่วยลดระยะเวลาในการออกแบบอาคารที่มีความสูง สิบ ชั้นได้ครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ